ฮัลโหลทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวการสอบ IELTS แบบคอมที่ศูนย์ British Council จุฬาลงกรณ์เราสอบแบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเราเลือกการ speaking แบบ face to face ไป เวลาเราลงทะเบียนในเว็บของ British Council อ่ะ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเป็นวิดีโอคอลจากศูนย์สอบ หรือว่าเราจะเลือกเป็น face to face แต่ว่าที่เราเห็นมาคือ face to face เนี่ยจะมีน้อยกว่าวิดีโอคอลเยอะมาก ดังนั้นก็ดูวันดีๆ ว่าเราจะเลือกเป็น interview แบบไหน การที่เราจะลงสอบ IELTS เนี่ย เราต้องไปลงที่ลิงก์นี้เลย ซึ่งเป็นเว็บของ British Council นะคะ พอเราลงเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินก็จะเป็นยอดรวมตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 7,100 บาท สามารถจ่ายโดยการตัดบัตร ตัดบัตรแล้วก็สามารถโอนจ่ายได้ด้วย ของเราก็จะใช้เป็นการโอนจ่ายนะคะ ต่อมาอันนี้คือ checklist ของที่ต้องเอาไป อ่ะก็อย่าลืมเอาไปเด็ดขาดเลยก็คือพวกเสื้อกันหนาวหรือว่าขวดน้ำก็เป็นน้ำเนี่ยจะต้องห้ามมีฉลากเลยเด็ดขาดนะคะ ต้องเป็นขวดใสขวดเปล่าเท่านั้นที่จะเอาเข้าได้ เราเนี่ยเห็นคลิปที่ว่าคนรีวิวเตรียมตัวสอบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นคลิปที่ว่ารีวิวศูนย์สอบ ซึ่งเรารู้สึกว่าศูนย์สอบเนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมของเด็กเตรียมอุดม หรือว่าเด็กมศว หรือว่าจุฬาหรือว่าพี่ๆที่ทำงานแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมารีวิวให้ฟัง เริ่มแรกนะคะ เราขอพูดตอนที่ลงสมัครกับทาง British Council ก่อน มันจะมีอีเมลมาก็อย่าลืมเช็คอีเมลกันบ่อยๆ เพราะว่าในอีเมลนั้นเนี่ยก็จะมีบอกว่าเราจะต้องเอาอะไรไปบ้าง รวมถึงเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ก็จะต้องมีconsent letter ก็คือใบยินยอมจากผู้ปกครองให้สมัครสอบ IELTS ซึ่งจะต้องปริ้นไปเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าต้องเซ็นหรือเปล่า เราจะบอกว่าไม่ต้องเซ็นนะคะ ให้เอาใบเปล่าไปเลย เพราะว่าถ้าเซ็นแล้วเราเซ็นคาดหน้าของตัวรูป ID เนี่ย มันจะทำให้เอกสารตัวนั้นใช้ไม่ได้ ดังนั้นยังไม่ต้องเซ็นไป ไปที่หน้างานเลยนะคะ เรื่องของเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายเนี่ยสามารถใส่ได้แบบเป็นชุดปกติเลย ไม่ต้องใส่ชุดทำงานหรือว่าชุดนักเรียนก็ได้ ใส่เป็นชุดปกติชุดที่เราสบายที่สุด อย่างวันนั้นเราใส่เป็นเสื้อยืดเนี่ยแหละ เสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าแตะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเราแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบมากกว่า เพราะว่าบางคนอาจจะแบบหนาวเท้า เช่นเราหนาวเท้ามากในห้องสอบ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนนะว่าจะสบายแบบไหน เราไปถึงศูนย์สอบตั้งแต่ประมาณ 7 โมงครึ่ง ซึ่งปกติเขาจะให้ไปถึงประมาณนี้แหละค่ะ ให้ไป register ก่อน พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเดินขึ้นชั้น 2 ซึ่งมันจะเดินขึ้นไปบนชั้น 2 ของ British Council ซึ่งเราจะบอกว่า ข้างบนเนี่ยจะมีเป็นโซนห้องนั่งรอ อย่างแรกเลยคือเราก็จะนั่งอยู่ในห้องนั่งรอก่อน พวกเซ็นเอกสาร ดูว่าชื่อถูกต้องหรือเปล่า ดูว่าคนสอบมาครบหรือยัง แล้วเขาก็จะเรียกเราไปถ่ายรูป ตอนที่ถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะขอให้ถอดแว่นหรือว่าปัดผมออกจะได้ถ่ายรูปให้เห็นหน้าอย่างชัดเจน แล้วก็ให้สแกนตัวนิ้วชี้ประมาณ 3-4 รอบเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะลงทะเบียนเสร็จ ต่อมาเขาก็จะพาเราไปที่ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์เนี่ยก็คือให้เราเก็บของ ของทั้งหมดที่ไม่ใช่น้ำเปล่า ดินสอ โทรศัพท์ก็จะต้องปิด airplane ไว้ หรือว่าปิดเครื่องไปเลยนะคะ จะไม่มีการปิด mute ไว้ ปิดพระจันทร์ไว้ แล้วก็ห้ามใส่นาฬิกาเข้า ในนั้นมีนาฬิกาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นนาฬิกาอันใหญ่ แล้วก็จะมีพี่ที่คุมสอบคอยเตือนว่าอันนี้กี่นาทีของการสอบแล้ว ซึ่งในห้องสอบเนี่ยเราให้จินตนาการไว้ว่าเป็นห้องคอม เป็นห้องคอมแบ่งเป็นแบบล็อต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 หลายๆแถว น่าจะมีประมาณ 20 กว่าที่นั่งถ้าเราจะไม่ผิด แต่ว่าไม่ได้อึดอัดขนาดนั้น เพราะว่าพอเราเข้าไปในห้องสอบปุ๊บอะเราก็มองไม่เห็นใครแล้ว มันมีฉากกั้น แล้วก็มีที่วางบัตรประชาชน แล้วก็มีคอม แค่นั้นเลยจริงๆ พี่เขาก็จะให้ instruction เราประมาณ 10 นาที ทีนี้เราจะบอกว่าในเรื่องของการเข้าห้องน้ำเนี่ย สามารถขอเข้าได้ตลอด ยกเว้นแต่ว่าใน section การสอบนั้นเหลือแค่ 10 นาทีสุดท้าย จะออกจากห้องไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านอกจาก 10 นาทีนั้นก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ปกติ ก็คือยกมือแล้วก็จะมีพี่ staff พาเราไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งเราจะบอกว่าใครที่มาตอนเช้าเนี่ยแล้วอยากเข้าห้องน้ำเข้ากับที่ British Council เลยก็ได้ ไม่ต้องลงไปเข้าตรง food court ตรงใต้ศูนย์หนังสือจุฬา ก่อนที่จะสอบในแต่ละ part พี่เขาจะมีแจก username กับ password ซึ่งแต่ละ part ไม่เหมือนกัน จะมาเป็นกระดาษ แล้วในจอคอมก็จะมีให้เรากรอก username กับ password ก่อนที่เราจะเข้าสู่การสอบนั้น ซึ่งเราก็จะกรอกทุกครั้ง ทุก section ทุกการสอบใหม่ทุกครั้งนะคะ จะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้ง พี่เขาก็จะแจกกระดาษทุกครั้งให้เราเปลี่ยนคำเปลี่ยนเป็น username อื่น ที่สอบ listening นะคะ ก็พอ login เข้าไปปุ๊บอะเราจะต้องมีหน้าจอที่เราจะต้องเช็ควันปีเกิดชื่อของเราให้ถูกต้อง ถ้าถูกปุ๊บก็โอเค สามารถเข้าสอบได้ แต่ถ้าไม่ถูกก็ให้ยกมือบอกพี่ staff นะคะว่าชื่อของเราไม่ถูกหรือว่าต้องแก้ตรงไหน เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้ความดังหูฟังเท่าไหร่ หรือว่าตัวอักษรเท่าไหร่ ซึ่งเราใช้เป็นตัวอักษรเป็น extra large มันก็จะตัวใหญ่ที่สุด แต่ว่าเราจะบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันเป็นแบบพอดีตา ในการที่เราจะเลือกว่าเราจะใส่หูฟังต่อหรือเปล่า เราจะบอกว่าเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใส่หูฟังในแต่ละ part ไหม คือพี่เขาจะไม่ได้บังคับเรา ถ้าเราอยากใส่หูฟัง part reading ก็ใส่ ถ้าเราอยากใส่หูฟัง part writing ก็สามารถใส่ได้ เราจะบอกว่าหูฟังของศูนย์ที่นี่เนี่ยค่อนข้างดีเลย แบบว่าคือพอเราใส่เสร็จปุ๊บอะเรารู้สึกว่ามันกันเสียงกว่า AirPods ที่เราใช้อีกอะมันแบบดูดีมันโอเค ดังนั้นใครที่กังวลว่าหูฟังจะไม่ชัดอะไรจะไม่ชัดอะก็ไม่ต้องห่วงหูฟังชัดแน่นอนเนี่ยมันไม่ได้สอบแบบ listening ที่โรงเรียนนะ มันไม่ได้เปิดกรอกลำโพงแล้วก็ให้เราแบบเขียนนะ มันให้เราฟังคนเดียว เป็นชุดต่อชุดไปเลยต่อคอมก็คือเรากด play ก็เหมือนเราฝึกเองที่บ้านอะก็คือ play เป็นชุดของเราไปเลย พอเราจะบอกว่าตัวคอมจะไม่เหมือนตรงกระดาษตรงที่ว่ามันจะไม่มีเวลา transfer คำตอบ 10 นาทีเหมือนกับตัวกระดาษ มันจะให้เวลาเราแค่ประมาณ 30 วิหรือ 1 นาทีนี่แหละที่จะให้เราตรวจ ดังนั้นทุกครั้งที่เราฟังเสร็จปุ๊บ เขียนคำตอบเลย อย่าปล่อยเวลาแล้วคิดว่า เออจดโน้ตไว้ก่อนแล้วค่อยไปเขียนไม่ต้องพิมพ์คำตอบเลยฟังแล้วพิมพ์ ดังนั้นเวลาฝึกอย่าลืมฝึกฟังแล้วก็ฝึกพิมพ์ไปด้วยนะคะ ไปต่อกับ part reading ก็ซึ่งหน้าจอของ reading เนี่ยก็จะแบ่งเป็น passage กับคำถามเลย ดังนั้นก็เลื่อนต่อไปทีละอย่าง มันสามารถใช้ฟังก์ชันของ copy paste ได้นะ มันจะเป็นรูปแบบของการคลิกคลุม แล้วก็ใช้เป็น Control C กับ Control V ดังนั้นถ้าเราจะ copy เราก็ต้องฝึกพวกคีย์ลัดไปด้วย เพราะว่าในห้องสอบเนี่ย ถ้าเราคลิกคลุมแล้วกดคลิกขวาเนี่ย มันจะเป็นไฮไลท์ มันจะไม่ใช่ตัว copy paste แต่ว่าให้ใช้เป็น Control C กับ Control V เพื่อป้องกันเรียกว่าป้องกันการที่เราจะเขียน spelling ของคำตอบผิด ก็ Control C แล้ว Control V ในคำตอบ เราจะไปที่ part writing part writing เนี่ยเราจะโดนถามเยอะในเรื่องของว่าข้อสอบ task แรกตัดที่ 20 นาทีเลยไหม ซึ่งไม่ใช่ task แรกไม่ได้ตัดที่ 20 นาที task แรกตัดตรงไหนก็ได้ อยู่ที่ใจเราจะคิด สมมุติว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่take time กับ task แรกมากกว่า task 2 ก็แบ่งเวลาดีๆ เออ กี่นาทีจะลงที่ task 1กี่นาทีจะลงที่ task 2เนี่ย ถ้าหมดเวลาคือตัดจบเลย ตัดจบแบบชึบจบเลย หน้าจอจะตัดแล้วหายไปเลย ดังนั้นมันจะมีเวลาขึ้นอยู่ตลอดตรงหน้าบนในทุกๆ section นะคะ มันจะขึ้นว่าเออเหลือเวลาอีกกี่นาที ดังนั้นให้ดูเวลาดีๆ และบริหารเวลาให้ดีที่สุด อย่าให้มันตัดจบ หลังจากจบจากการสอบเสร็จปุ๊บ พี่ staff ก็จะเอาพูดว่าอ๋อเราได้ทำการสอบเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือต่างๆ ทีนี้เราก็จะออกจากห้องสอบ อย่างแรกเลยคือพี่ staff จะไม่ให้เก็บของไว้ในล็อกเกอร์ตอนกลางวัน เราจะไม่มีการเก็บของในล็อกเกอร์เลย เพราะว่ามันจะมีการเวียนล็อกเกอร์ใช้ให้กับคนที่มาสอบ speaking รวมถึง examiner ที่จะมาตอนกลางวัน ดังนั้นเราต้องเก็บของออกให้หมดนะคะ จะไม่มีกุญแจนะ จะใช้เป็น password ที่เราคิดเอง ซึ่งส่วนใหญ่พี่เขาจะแนะนำว่าให้เป็น 3 หรือ 4 ตัวแรกของบัตรประชาชนเรา เราจะได้ไม่ลืม ต่อมาเราก็จะมารีวิวใน part speaking part speaking เนี่ยเราจะบอกว่าเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งเวลาที่เราลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะมีเวลาเขียนมาให้เราเหมือนกัน ซึ่งมันจะมีตั้งแต่แบบประมาณบ่ายโมงจนถึง4โมงเลย ดังนั้นดูว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ซึ่งคิวเราจะอยู่ที่ประมาณ2โมงถึง2โมง20เราต้องไปก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะถ้าเกินครึ่งชั่วโมงไปปุ๊บ จะโดน staff โทรตามค่ะ เราก็จะต้องรีบไปให้ถึงหน้าห้องสอบ แต่ว่าไปถึงยังไม่ได้สอบเลย ให้ไปนั่งรอก่อน รอจนกว่า examiner จะออกมาเรียกเรา ในกรณีที่สอบแบบ face to face นะคะ จะเป็นฝรั่งออกมาเรียกเราเลยว่าชื่อเรา เขาจะเดินออกมาเรียกชื่อเราแล้วก็ให้เราเข้าไปเลย ในห้องสอบเนี่ยก็จะเป็นห้องเล็กๆ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันให้ feel เหมือนแบบ เหมือนห้องขังที่เอาไว้สอบสวนอะเหมือนสไปเดอร์แมนตอนที่โดนเรียกไปสอบสวนภาค3อะเลยมันจะเป็นโต๊ะแล้วก็มีที่นั่ง2อัน ห้องสอบเนี่ยมีเรื่องอยู่ว่าเราได้ยินมาว่าครูพี่ staff อะเขาบ่นกันว่าห้องนึงก็เย็นห้องนึงก็ร้อน ซึ่งมันมีประมาณ 3-4 ห้องสอบ ก็สุ่มๆเอานะคะว่าใครจะได้ห้องเย็นและห้องร้อน speaking เนี่ยกินเวลาประมาณ 15 นาทีสำหรับเราใช้แค่เวลา 15 นาทีนะคะ แต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่กับคนด้วย แล้วก็เวลาที่เรา speaking เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันนานเกินหรืออะไรเรารู้สึกว่า คนที่เป็นคนสัมภาษณ์เราเนี่ย เขาจะตัดจบให้เอง เขาจะแบบโอเค ตัดจบได้เลย ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าเราจะพล่ามนานไปหรืออะไรนะ มีอะไรพล่ามไปให้หมด ตัวศูนย์สอบ ที่เราจะพูดว่าศูนย์สอบเนี่ยอย่างแรกเลย ข้อดีที่เราเห็นทำให้เรารู้สึกว่าอยากลงกับทางศูนย์สอบของ British Council ที่ศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยก็เพราะว่ามันเดินทางง่าย เดินทางมาที่ BTS สยาม และเดินลงมาที่สยามสแควร์วันเลย ก็คือเดินไอ้ตรงทางลาดชันอะแล้วเดินตรงมาเรื่อยๆอะมันจะอยู่ใกล้ๆกับทันตะจุฬาดังนั้นพอเราเดินปุ๊บเราจะเห็นเลย British Council เราจะเห็นแบบป้ายยิ่งใหญ่มากๆ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตึกศูนย์หนังสือจุฬาใช่ไหมมันก็จะมี รถขับจอดตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นข้างบนของศูนย์หนังสือจุฬาจะเป็นparking lot จะเป็นที่จอดรถใช่ไหมพอมันเป็นที่จอดรถอะเราก็จะรู้สึกถึงแรงสะเทือนตลอดเวลา ซึ่งพี่เขาก็พูดกับเราแบบนี้นะว่า ต้องรู้ว่าที่นี่เป็นแบบที่จอดรถนะ มันจะมีแรง ซึ่งมันมีจริงๆ มันแบบมันสั่นอะห้องมันสั่นอะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวศูนย์สอบ เป็น personal experience ของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องลงศูนย์นี้ศูนย์เดียว แต่ว่าเรารู้สึกว่าศูนย์นี้ค่อนข้างเป็นchoice แรก ๆ ของทุกคน เพราะว่ามันอยู่สยามเนาะ มันค่อนข้างเดินทางง่าย แล้วก็ อยู่กลางเมือง ก็อันนี้ก็จะมารีวิวโดยละเอียดนะคะ อันนี้คือละเอียดยิบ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 ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว